ถ้าฟันสวยแล้วอยากจะจัดฟันแล้วจะเป็นอะไรไหมคะ น้องบอกว่ารู้สึกว่าตัวเองฟันสวยแล้วล่ะ แต่ว่ายังยิ้มไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่ายิ้มไม่สวย ทีนี้เนี่ยหมอฟังแล้วก็รู้สึกว่าอืมแสดงว่าอาจจะยังมีปัญหานะ แต่ยังไม่รู้ตัวเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพอเรารู้สึกว่าเราฟันสวยแล้วเนี่ย มักจะยิ้มสวยขึ้นนะ ทีนี้เนี่ยน้องลองเออนึกถึงปัญหาของตัวเองนะ ว่ายิ้มไม่สวยยังไง เช่นเรารู้สึกว่าริมฝีปากเราหนาไป ยิ้มแล้วปากเบี้ยวหรือเปล่า ยิ้มแล้วเห็นเหงือกไหม ยิ้มแล้วสีฟันเนี่ยไม่สม่ำเสมอไหม เช่น สีฟันเหลืองไป สีฟันเข้มไป ฟันบางซี่เนี่ยเคยอุดแล้วรอยอุดใหญ่ทำให้บางทีอุดแล้วก็ไม่สวยนะคะ เพราะว่านอกจากปัจจัยการเรียงตัวของฟันแล้วนะคะ การยิ้มสวยเนี่ยมันก็ยังมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างเนาะ ลองไปปรึกษาคุณหมอดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีการบริหารกล้ามเนื้อรอบปากร่วมด้วยนะคะ เพื่อให้ริมฝีปากเราเนี่ยมีมีโทนขึ้น เวลายิ้มก็จะสวยขึ้น เวลาอยู่เฉยๆก็สวยขึ้นนะคะ วันหลังหมอจะมาคุยเรื่อง myofunctional therapy นะคะ เพื่อการบริหารกล้ามเนื้อรอบปากเพื่อให้ริมฝีปากเราดูสวยขึ้นเนาะ